เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่07ลาวพัฒนาปู่07เด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่26กันยายน2568เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันพุธกันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออกกัน415เลขล่างก็คือ44นี่เนาะพี่น้องเนาะ เด้อ เลขออก15กับ44บ่เข้าพี่น้องของปู่07บ่เข้าหลุด เอาใหม่พี่น้องแก้มือใหม่ ไม่เข้าก็คือไม่เข้าจังซี่ล่ะพี่น้อง คันบ่เข้าก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง คันเข้าก็บอกว่าเข้าคันหลุดก็บอกว่าหลุด ก็มีของเก่าให้เบิ่ง หลักฐานให้เบิ่ง เสียดายของเซียนมืดตัวนี้ ของเซียนมืดให้464โอ้เสียดายตัวนี้ เลขมันออกกัน เนาะ ให้464ออก44เสย เดือนนี้เดือนกันยาเนาะพี่น้องเดือนหน้าก็เดือนตุลา ฟ้าห้องหึมๆคือยังสิสั่งลานี่เนาะพี่น้องเนาะ ห้องหึมๆอยู่ หัวตาเดือนกันยาหนึ่ง วิ่งบนล่างพี่น้อง บนล่างได้พี่น้องนะบนล่าง บนล่าง3กับ4ปูเน้น4ได้พี่น้อง3กับ4ตัวกันตัวร่องก็จะลืมนะพี่น้อง บางงวดก็เข้าตัวร่องนี่35 45 55เลขเป่าเลขเบิ้ลมักว่าพี่น้อง36 46 56 37 47 57 แต่กี้แต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้แต่ก่อนก็ขีดเส้นเด้ เอาสีแดงขีดเส้น ขีดเส้นแม่นบ่พี่น้อง เอฟซีว่าไปขีดหลายลายตาซั่น ก็เลยบ่ได้ขีดเท่ามาคู่มื้อนี่ เอฟซีเม้นมาขีดลายตาว่าซั่น ก็เลยเซาขีดเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้ขีดเส้นแดงเด้ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นเน้นติด 4 45 46 นี่ 47 นี่ คอยเข้าคอยแก้เมื่อไหร่นะปู่เด้อ ติด 3 เป็นตัวกันตัวรอง แต่กี้แต่ก่อนที่ขีดจังซี่แหละพี่น้องนี่ อันนี้ตัวรองนะพี่น้องนี่ นี่เอฟซีว่าลายตาก็เลยเซาขีด อันนี้ขีดให้เบิ่งซื่อๆ คือตัวรองนี่ เด่น 4 รอง 3 นี่ วันศุกร์ที่ 26 กันยา 2568 ลาวปู่ 07 วิ่งบนล่าง 3 กับ 4 ปู่เน้น 4 รอง 3 จับคู่ 35 45 55 36 46 56 37 47 57 เด่นที่ 45 46 47 รอง 35 36 37 เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักหลักห้าก็คือตามนี้ล่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลายมือของปู่ตัวน้อยๆ ส่ำนี้ละ พี่น้องเฮารู้จักอยู่แล้ว ผู้ติดตามปู่ 07 นี่แหละ มีสัญลักษณ์ มีโลโก้ เห็นบ่ ปู่ 07 ตัวน้อยๆ จังซี่ละ กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ครับผม โชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน มื้อแลงนี่ พี่น้องเฮาก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้องเด้อ บ่ได้เสียเงินเสียคำหยังดอก กดฟรี สวัสดีครับผม